นี่ กิ้งก่าไอ้นั่นอะกิ้งก่าแก่ๆอะ
กาแกแก ดูมันจี้เหรอไม่ใช่
เร็ว
เข้าได้ปะ
ได้
ถ้าไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีอ่ะ
ไปละ
ต้องใช้สเต็ปเว้ย
อ่ะเรียบร้อยอาร์มแตก
ที่หายละอ้า จีจีครับน้อง
ไออาร์มโดนนับเวลา
ทำโดนดับได้โดนดับได้มาได้ไงอ่ะบั๊กเหรอ
จีจีครับน้อง
ไออาร์มโดนนับเวลา
ใครทำ ใครทำมึงบอกมาอาม
คืออะไร อะไรคือโดนนับเวลา
ไอตอนที่มึงขึ้นไปติดอยู่ตรงกำแพงตรงเสานั้นนะมึงออกไม่ได้มึงก็
นับเวลานี่ไง
อ๋อ
ตายห่า
เอ้ยมึงมึงกูเล่นกับมึงบอกว่ากูเล่นกับใครนี่แหละแล้วกูไปติด
ใช่ ก็เล่นอยู่กูเนี่ยแหละ
แล้วกูไปติดธงอ่ะออกไม่ได้ไอ้เหี้ย
ใครพาโดดนะกูหรือมึง
ไม่รู้แล้วกูติดธงออกไม่ได้กูตาย
กูจะไม่ได้ กูไม่แน่ใจว่าใครพาโดดตอนนั้น วงบีบซ้าย
ลาลามา
ลามา
ลาลามาเฮ
ว้ายอามา
ลาลาโอ้โห
ลา
โอ้โห โอ้โหเกาะขาว เกาะขาวเยอะจัด
สองอันเยอะเหรอวะ
ชามึงให้อันนี้กูมาอย่างงี้กูเล่น ไอ อี สี่ห้าก็ได้ไว้ชา
ชาชา
อ่ะ
ไออาร์ทีเตอร์ด้วย ไออาร์ซีไอ
ชา
อี สี่ห้า
ก็บูลลี่เหรอ
เออ
อาชา
ก็บูลลี่เหรอ
ไอ้ไม่ไม่ใช่มันต้องอาเจ้า
จบละจบละไม่ไม่คุยไม่คุยกับไอโชว์ละ
แล้วก็ จีจีจี
ไม่คุยกับโชว์ละอย่า
ก็ติดบูลลี่จัด
แล้วแต่งเลยอาจ้า
ไม่คุยกับไอโชว์ละ
อาจา
ไอไอโชว์ตัวแตกแค่นั้นแหละไอโชว์ตัวแตกไม่ชุบแค่นั้น
แต่แต่แต่ปุ๊บวิ่งหนี
เงินหนีด้วยไอ้เหี้ยไม่ชุบด้วยเป็นเป็นไอ เป็นแค่ไอเชี่ยอ้วนถือถังแก๊สอะไอสัตว์
แล้วแต่งอ่ะอาจา
นี่ไงกูได้ละ
โจแกอะไรพี่เขาบอกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชุบแค่
พอดีคิดได้เลย
ไอโชว์แตกกูไม่ชุบแค่นั้น
พอดีคิดได้เลยอาจารย์
ไอโชว์แตกกูไม่ชุบแค่นั้นแหละ
no
อโชจะแตก
โชว์แตกแล้ว
เออ
โอ้
โชว์แตกประมาณเลย
โคตรเหี้ยเลย
ยาอ่อนเหี้ยควยกูไม่เล่นแล้วกูไป
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
ก็ไม่ไม่ก็ไอ้ม้ายิงกูตายไงกูเลยแตก
นอนแล้ว อ๋อ
มึงก็คิดไปเองพวกนี้นี่จิตใจเร็วซามมาก
เอาเสือกควยอ่ะ
รับไม่ได้จริงๆเลยไอ้ม้าคนดีไม่นับ
ไม่มี อะไรแล้วล่ะอยากได้กระสุนอะไรเพิ่มยัง ที่ต้องการกระสุนอะไร
กระสุนไหน
กระสุนอะไร
กระสุนอะไรกระสุนอะไร
กระสุนไหน
กระสุนอะไร
กระสุนไหน
กระสุนอะไร
กระสุนอะไร
เย็ดแม่
โอ้ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เดี๋ยวมีคนปามาคนปามา
เฮ้ยเปิดแม่งติดประตู
อ่า อะไร
ไอ้อะไอ้อามไอ้อาม
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้อามไอ้อาม
ฮะ
ไอ้การแรงขึ้นไปยังวะ
อยากได้เหรออยากได้เหรออยากได้มา
แรงเกินเลย
ไอไอวอลโลอ่ะ
นี่มานี่มานี่มามานี่มามานี่มา
ขึ้นแล้ว
ชนะยาวใช่ไหม
เออ
ไอ้เหี้ย
เราไม่จำเป็นต้องใช้เกมเนี้ย
มึงไปแล้วกูก็เล่นกันต่อจนมันขึ้นมา
แค่นั้นแต่ผมเกมนี้จะไม่ปั๊มเกาะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยี่กอสอง สกูปคุณสอง
เกมนี้จะไม่ปั๊มเกาะแค่นั้นแหละ
เจอ
ก็เทเอาอย่างเดียวจะเป็นจีฟรีให้ได้ในตอนเนี้ย
ฮะ
อย่าเกย์
โอ้
เกย์
โอ้ โอ
โอ้
้
โอ้
อ้า
เอา
ไม่
โอ้
ไม่
ไหนวะ
เกย์
โอ้
ไอ้ยาโชว์ไอ้เกย์
โอ้
เอาโอ้ยโชยเก
ตัวนี่
อ่ะ
เอาไอ้เหี้ย ชิบหายละ
<laughs>
ไอ้ยา
โดน
ตัวดีนี่
ขี้ข้อง
ล่อดากแน่
ไอ้ยาขี้ข้องเลยทีนี้ไอ้สัส
มา
แบบจวดจวด
โชว์ไม่เอาอะไรอย่าอย่าทำอะไรนะ
มามึงที่กูส่งไปในห้องไปที่ว่าดี
ทำไมอ่ะ
เรียกมาแบบเสียงโหยหวน
โชว์ลองไง
มา
เฮียอะไรล่ะ
เหนื่อยใจว่ะไอ้เหี้ย
ทำไม มา
แม่งเรียกกูแล้วช่างแม่งเลย
สมาร์ทสมอย
โอ้โห
อาจารย์อาจารย์
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยกระสุนไหลเต็มเลยแม่ง
สุดไหน
กระสุนไหล
กระสุนอะไร
อยากยิงไอ้อยากยิงไอ้โชว์ว่ะไอ้สัตว์แม่งเอ้ย อยากยิงไอ้โชว์แล้วเย็ดแหวะ
แต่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 
ปล่อยแม่งตายเลยไอ้เหี้ย
นี่แน่นี่แน่
ปล่อยแม่งแห้งเลยไอ้เหี้ยกูจะเยาะเย้ยแม่งด้วยไอ้สัตว์
อาแต่ละอาจารย์
ยังนี่ไม่เลิกละ
<laughs>
ยังนี่ไม่เลิก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ระเบิด
ไอ้ยังก็ติดบุลลี่อ่ะ
ระเบิด หนี
ไอ้สัตว์ โดนกูจะตื่นได้ไอ้เหี้ย
โอ้ย มาบอกถูกใจเลย
ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยเลย
อ่ะกูคาทำเหี้ยแล้วเนี่ยแม่งเฮ้ย
ไม่มีคนสามมีคนสามมีคนสาม
เฮ้ยคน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  คอแตกเข้าเลือด
ไหนวะ
น็อก
ไหนวะ
ไอโชว์ห้องถามอยู่เลย
คอแตก
น็อก
สามเลย
ตีใหม่มา
เฮ้ยคนนี้ เขาก่อเจ็ดห้า
โอ้ไปไกลยังอ่ะ
จริงๆว่าตอนนี้ปั๊มเกาะไม่ได้
นั่นนั่น ตอนนึงปั๊มก่อนก่อน ไอ้สองตัวนั้นตายเลยฮะ
ตาเขาปั๊มซ้ำนะ
เปิดประตูมาเจอกูรูดหนึ่งแม็กหายไปดี <coughs> มันมีสามสิบหรอหรือวิงแมนวะเสียงปิ้วจัง
มา เสียงปิ้วๆอย่างนี้จะเป็นอองโบ
เฮ้ยก็แตกก็แตกก็แตก เจ็บสัตว์เลย โชว์มันไอ้อาร์มรอตูดมาน้ำ
เอาเอาพี่มันโดนอีกตีหนึ่งยิงตาย
เอาอย่าอย่าเดี๋ยวเราโดน เดี๋ยวเราโดน
กูจะตายกูจะตายกูโดนอีกตีหนึ่งกูโดนอีกตีหนึ่งอ้า
เดี๋ยวเราโดนแซนด์วิชไม่ไม่ เราโดนแซนด์วิชนะ เกมนี้ปั๊มเกาะ
ถอยก่อนอาร์มถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอยด้วยถอยด้วยถอยด้วย
จะด้วย
อาร์มปั๊มอาร์มปั๊มก่อนเลย
เข้าวงเหอะไม่ต้องตามหรอกนะเข้าวง แต่ไม่เข้าวงนะ
ยังไงมันก็ต้องเข้าทางเดียวกันอะ
ไอ เหมือนมันพาเรามาเอ้ยชิบหายมันเล็งกู
ไม่มีสโมกแล้วเด้อ อ้อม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 กลับทางเดิมกลับโอ้โอ้
ปั๊มเกาะไม่ได้ตอนนี้ปั๊มเกาะไม่ได้
ตาย ตายจริง
อ่าอาร์มไปแล้ว เจ็บชิบหาย
โหของหมด
อยากได้กระสุนไรเพิ่มวะ
ของหมดคลัง ขออนุญาตเติม
กระสุนก็จะได้กระสุนไหน
ยาเกาะก็ไม่มีละยาเกาะเหลืออยู่สองอันละ
ไม่มีจะเกาะเพราะไม่ใช้
ขออนุญาตเติม
ตอนหน้าไม่ปั๊มตอนหน้าไม่ฮิวว่ากัน
อยากได้อันนี้วะ
ปั๊มได้แค่เกาะ
ของหมด ขออนุญาตเติม
อยากได้ รับ มีเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่มีควยเลยเลย ยาเยอะไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มียาใหญ่อยู่
มีนี่อยู่ เฮ้ย ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งตรงนี้นี่นี่นี่ ไปดักดักหน้าวงดักหน้าวง
เอาละขอครับของก่อน
ราคาด้วยเหี้ย อาร์ม
ฮะ
อ่า เออมัน
เอ้าพี่โดดไปไหน
หนีเข้าวงไง หน้าพี่เนี่ยพี่มาแล้วหน้าพี่
เดี๋ยวนะเห็นนะเห็นนะ
เชี่ย ตีใหม่มา
อู้อู้โดนอีกตีหนึ่งยิงอะ อะไร
หนีปะอันติไม่มีนะครูดาวอยู่ นะพี่ ก็แต่ตัวนึงก็แต่ตัวนึง เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ก็แตกก็แตก
ปั๊ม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 มา
ทำก่อนไม่ได้ไม่มี
เพียนติแล้วเพียนติแล้วเพียนติแล้ว ตกใจเยอะ
มีสองตีนะนอกบ้าน
เออเออเออเฮ้ยไปบล็อกบล็อกข้างหลังคนหนึ่งดิ
โอ้โห
ว่าละ
อะไรนะ
ทำไงดีวะ ไม่มีสโมก
พี่เลาะ
มีมีเนี่ย
เนี่ย
ฟิวข้างหน้า
โอ้ โว้
โอ้ ที่เขากันโบยิงค้างเลย
อันนี้อันนี้ มันยิงกันอยู่อ่ะ
อ๋อเขาไม่ต้องยิงไงเขาก็ยืนแคมป์
เราจะเอาเจ็บไหมเจ็บก็ไม่ได้วะ เจ็บไกลเลยอ่ะไม่งั้นรอวงบีบรอวงไหลอ่ะ
ครับไป
อันติยี่สิบเปอร์
มี มีอันนี้อยู่
เออ
หลังเรามีตีหนึ่งใช่ไหมตอนแรก
ใช่ใช่ใช่มีตีหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ตีหนึ่ง แล้วก็ตรงตรงนี้ตีหนึ่ง
เออ
ผมบีบละบีบละ
มัน zipline อ่ะผ่าไปเด้อ
ต้องไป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 
วงเร็ว วงเร็วด้วย
เอออีเหี้ยมียาก่อยวะ
ไม่มี ไม่วิ่งเลย
โอเค
ไอ้เหี้ยไม่น็อก กูจะน็อก มันไม่น็อกแต่กูจะน็อก
โอ้ เชี่ยโอ้ตัวเดียวตัว
นอนไปละ
กูจะน็อก
เดียวตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวอาร์มข้างหลังข้างหลังตัวเดียว
แตก
แป๊บ
สวย
มันน็อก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 มันมันน็อกมันน็อกมัน
นึงพี่
ข้างหลังตัวหนึ่ง
น็อกมันน็อก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
น็อกไปหนึ่งมันน็อกไปหนึ่งตรงนี้น็อก
ตาย
โอ้โห
เนี่ยเราไม่มีที่เล่น